สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวลาวและชาวต่างประเทศทุกทุกคนครับมามาพี่น้องกินก้อยซอยจุคือเก่าครับมื้อนี้ บรรยากาศครับขออนุญาตก่อนอื่นครับ แก้ข่าวก่อน อู้มีต้องเอาหลายครับมื้อนี้เล็กน้อย มามา อืมแจ่วคนๆแล้วครับ อู้ มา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  เอาเสือลงไปแล้วครับ เสือข้างหน้าลอยลงไปแล้วครับพี่น้อง อืม สูตรสดครับอันนี้ บรรยากาศเย็นๆครับ โอ้ตอนนี้ มามากินน้ำเดียวครับพี่น้อง สดมาไปแล้วครับ เสือกรอบ อืม ยำดีครับเสือกรอบ ดีเลยครับอันนี้ อืม เสือกรอบตับ ข้างหน้าครับสามเกลือสามกษัตริย์คือเก่า อืม คะน้าครับอันนี้ เนื้อสันแซ่บๆ อืม เนื้อเสือครับพี่น้อง มา ตับหวาน โอ้ สุดๆ มา เสือกับคะน้า อืม นุ่มดีครับพี่น้อง มา คะน้าครับพี่น้อง โอ้ สุดเท่านั้นเลย อาหารบ้านเฮา เสือครับ สามเกลอครับ สามเกลอพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ ขมอำลำ